เด้อครับเด้อเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวนำครับนี่ เลี้ยงวัวด้วยโอ้มีแต่ตัวงามๆเลยตัวนี้เนาะ สีแดงๆเลยงัวนี่แม่ มีแต่แม่สาวน้อยตัวนี้ แม่นบ่ แม่ใหญ่ๆมีจักตัวอยู่นี่ ฮะ แม่ใหญ่ๆ
ใหญ่สามครับ
ฮะ
สาม
สามบ่
ครับ
โอ้นี่ครับ ป้าดมีแต่ตัวตันๆเลยแม่สาว ตันๆหนาๆเลยเนาะโอ้ยนี่แม่หัวโลนอย่างดีป้าด โอ้มีตัวงาม แม่แดงๆนี่คือสิเป็นแม่แม่ใหญ่เพิ่นอีกเนาะนี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่นี่
แต่แม่ของแม่แรกตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนั้นบ่แม่แรกเพิ่น
ตัวนี้แม่แรก
อันนี้เป็นอีกลูกเพิ่นทั้งหมดบ่สีแดงๆโอ้หลาน
ลูกครับอันนี้หลาน
แสดงว่าผสมหลอดทั้งหมดตัวนี้แม่นบ่
ครับ
โอ้นี่เบิ่งก็ฮู้จักเลยครับว่าผสมหลอดมานี่ เบิ่งลูกเพิ่นเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งจักหน่อยกัน นะครับอันนี้คือ สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเด้อเกษตรผสมผสานเลี้ยงงัวนำครับนี่ เอาผมเห็นงัวงามๆผมถ่ายเบิ่งนำ <laughs> นี่เด้อ แต่ว่า บ่ทันได้ขายเนาะครับเนาะ
ถ้าได้ราคาขายครับ
อันอันแม่แดงๆใหญ่ๆนี่ลูกลูกเพิ่นตัวใดก็ตัวนี้บ่หรือตัวนี้
ลูกมันขายไปแล้วครับลูกตัวผู้
โอ้ตัวผู้ขายไปแล้ว อันนี้เป็นเป็นเป็นลูกตัวใดครับนี่ตัวนี้
ลูกตัวเตี้ยครับ
โอ้ลูกตัวเตี้ยนะบ่ตัวกินน้ำเนี่ยเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นคือให้ลูกแดงดีแท้ เป็นลูกผู้ใดนี่ผสมผู้ใดมาครับนี่
เพราะอันจำไม่ได้นะครับ
บ่แต่ว่าผสมหลอดนี่เนาะเบิ่งนี่เนาะ ผสมหลอดล่ะนี่ผสมเทียมบ้านเฮาเอิ้นผสมเทียมนี่
ครับผสมหลอดไอ้ตัวนี้หลอด
เออหลอดได้ครับนี่
เพราะมีตัวหนึ่งเลยผสม
อืม โอ้เป็นลูกตัวนั้นเนาะนี่เนาะลูกตัวนั้นเนาะ
ครับ
แม่ลูกเป็นแม่โปคือสิบ่ปล่อยเนาะแม่โปนี่เนาะ
ครับ
เออเหมาะแม่นี่เด้นี่ เป็น
แม่นี่ก็
แม่พันธุ์แม่หยังอยู่คอกคือกัน
ครับ
โอ้
ราคา ได้กันกับปล่อย
โอ้ได้กันกับปล่อยเป็นแม่เดียวหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
แยกลูกไปหมดแล้วเด้
มันเอาครับมันมันแล้ว
โอ้แยกลูกไปหมดแล้ว
ครับ
ม่านแล้ว
ครับเดือนกรกฎาคม
โอ้กรกฎาคมที่ฮอดนี่บ่ อ่ามีนาเมษาพฤษภามีนากรกฎา ได้ประมาณจัก สามเดือนแล้ววะ
มันกำหนดมันมีถุนาละแต่ว่าผมก็เพื่อไป
เออ
ต้นกรกฎา
เออมีโอ้มีหน้ากรกฎาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีหน้ามีหน้าเมษาพฤษภามีหน้ากรกฎาอีกห้าเดือนคลอด
ครับ ครับ
ประมาณสามสี่เดือนแล้วในท้องมันเนาะประมาณสามนี่แหละ
ครับ
อืมเป็นเป็นท้องที่เท่าไหร่เพิ่นครับในในท้องเพิ่น
สองครับสองสอง
ตัวโอ้ท้องที่สอง
ครับ
ผสมไผ่บ่านี่ตัวที่สองนี่
ไอตัวนี้มันไอพ่อนอกไหมครับ
ฮะ
พ่อไอพันนอกไหมผมก็จำไม่ได้
โอ้พอพันหนอกเนาะผสมผสมหลอดมันแล้วครับเด้อปานเขาเอิ้นผสมเทียมมันล่ะ
ครับ สองพันห้าผม ค่าผสม
โอ้ค่าผสมสองพันห้า
ครับ
ค่าหลอดเพิ่น
ครับ
โอ้ค่าพอพันสองพันห้า เพิ่นสูงประมาณเท่าใดนี่แม่แม่เข่าแม่กกนี่
เพราะตัวนี้ผมแม่นนะครับเนี่ยตัวนี้มาใหม่เพิ่งตัวแม่กูไม่เข้า
เออตัวนี้ละตัวนี้มาไหมนี่
ถือว่าร้อย
ร้อยสี่
มันร้อยหกสิบครับ
ฮะ
มันร้อยหกสิบครับ
ฮอดอยู่บ่ฮะ
ฮอดครับ
เจ้าสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยห้าสิบบวกไว้
ครับ
ร้อยห้าสิบบวกไว้เด้อ
ครับ
เดี๋ยวที่สีสูงเกินไป ร้อยห้าสิบบวกนี่แหละได้ร้อยห้าสิบบวกหกสิบนี่แหละแต่เอาร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ครับ
ลำตัวเพิ่นยาวๆครับเอาลำตัวยาวๆเด้อท้อง ท้องที่สองเพิ่นในท้องประมาณสามเดือนกว่าๆครับคลอดเดือนมิถุนาสิฮอดนี่ละมิถุนา ตัวน้อยมาบังก่อน สีแดงดีๆตัวลำตัวเพิ่นยาวๆเนาะ
ครับ
แข้งขาบดมีตำหนิดอกเนาะ
บ่มีครับ
ขาทุกขาถอนบ่มีเด้อ
บ่มีครับ
บาดนี้คันแม่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่นี่ แม่ แม่ท้องแล้วนี่ <laughs> ที่คลอดเดือนมิถุนายนนี่แหละ
โอ้ยอย่าพอผมเปิดครับ
โอ้ยั่งเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ยั่ง นี่นี่ตัวนึงสวยๆเลยบาดนี้ สีแดง นวลมะขามสุกนี่ถือว่าสีแดงสวยเลยเด้อนี่นะหัวโล้นๆอย่างดีตัวนี้ จำได้บ่ว่าลูกผู้ใดนี่ <laughs>
บ่ครับ
ผสมหลอดคือกันว่าเนาะ
ครับหลอด
แต่
คุณแม่เพิ่น
แต่ผมเดาเนี่ยผมเดาสติงเล่ได้นี่ สีนี่ สีว่ายคือสีโบแมนน่ะสติงเล่
บ่ซีไว้ผมบ่มี
เออสิสิเป็นสติงเล่สั้นกับพริกแดงได้นี่
บ่เผื่อผมเคยผสมแค่สติงเลยแต่บ่รู้ตัวใด
โอ้แสดงว่าสติงเล่สติงเล่
ครับ
เพราะว่าเคยผสมสติงเล่เนาะ
ครับผสมอื่นผม บ่เคยได้ยินชื่อซีไว้ได้ยินชื่อแต่ผมบ่ได้ผมบ่ผสมบ่ได้นี่
อืม เออ เดี๋ยวน้ำเบิ่งก่อนแม่นี่ครับลูกสติงเล่ล่ะนี่ผมเบิ่งแล้วสีเพิ่น สีแดง บักขามสุกนี่
เอาของมึง
โอ้ แม่สาวเนาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นใกล้สิผสมลงไปนี่เพิ่นจักปีแล้วเนี่ย
ครับ ตัวใดครับ
ใกล้จักปีแล้วสองปีฮอดลงไป
ตัวนี้ ตัวนี้ผสมบ่ติดเลี้ยงฟรีปีหนึ่งครับ
โอ้
ปีปีนี้เขาเขาปีสี่ครับปีนี้
โอ้ปีที่สี่แล้ว
ครับเขาปีสี่
มันมันผสมบ่ติดบ่
ครับ กระวานมาติดกับปล่อยเลยปีนึงเต็ม
โอ้เพิ่นอายุสี่ปีแล้ว
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าเลยครับเด้อ ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับตัวนี้ก็ผสมแล้วนะ
อืมตัวนี้ท้องว่างอยู่เนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
สีเพิ่นดีดีเนาะสูงประมาณจักร้อย ซ้ำๆกันแล้วครับตัวนั้น
ร้อยห้าสิบหกสิบครับ
เออ ร้อยห้าสิบบวกหมดแล้วครับ สีเพิ่นดีดีครับสีออกแดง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  นวลบักขามสุก สีสติงเล่ล่ะนี่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งเด้อนี่ผมเบิ่ง นะครับตัวน้อยๆลูกผู้ใดนี่
ตัวน้อยอันนี้ พ่อนอกครับน้ำเสียนอก
แม่เด้แม่เด้
นี่ครับแม่มัน
โอ้นี่บ่แม่นี่
แม่มัน
เป็นตัวผู้โอ้ตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้บ่
ครับ
เป็นพ่อนอกเนาะแต่ว่าจำบ่ได้ <laughs> หน้าตา รูปรอๆตัวนี้ โอ้ยอนาคตพ่อพันธุ์เลยนี่เนาะ ลูกตัวที่เท่าไรของแม่นี่
หนึ่งสอง
ได้หลายตัวแล้วเพราะว่าเป็น เป็นแม่
สามครับลูกเอ้ยลูกสี่ตัวตัวสี่ตัวสี่แท่ง
โอ้ตัวซี่แท่ง
ครับ
โอ้นะครับเนาะ
ตัวหนึ่งแท่งไป
โอ้งัว น้องเพิ่นนี่ไมแต่ตัวงามๆเลยนี่ แม่สาวนี่สงสัยท้องแรกเลยนี่เนาะ
ครับท้องแรกผสมแล้วเรียบร้อย
โอ้ผสมแล้วเรียบร้อยผสมผู้ใดครับนี่ จำชื่อได้บ่
ตัวนี้ ตะวันแดงครับ
โอ้ตะวันแดงผสมหลอดตะวันแดงเนาะ
ครับ ตัวนั้นกับตะวันแดง
อืมตะวันแดงอันนั้นก็ท้องแล้วบ่
ครับ
ท้องแล้ว แต่ว่ายังบ่เปิดราคาจักตัวเนาะ
ยังนะครับ
เออยังยังเอาถ่ายเบิ่งซื้อเด้อ
ตัวนี้ไว้สิบแสนสองเลย
<laughs> ฮะ
ตัวนี้แสนสองจะบอกมาปล่อย
โอ้ตัวนั้นเพิ่นให้มีคนให้แล้ว
ครับ
โอ้ตัวนั้นเด้อลูกสติงเล่มีคนให้แล้วเด้อแสนสองเด้ออายุสามปีกว่าแล้วครับ
ครับท้องละสามเดือนที่
พ่อ
สามเดือนครับ
เอาท้องแล้วบ่
ครับ
ท้องแล้วบ่
ท้องแล้ว
โอ้ท้องแล้ว
สามเดือน
เพิ่นผสมไผบ่นี่ หลอดคือกัน
อันนี้วิโก้สองล้านครับ
โอ้วีโก้สองล้านเนาะ
ครับ
ในท้องเพิ่นเด้อท้องแล้วเด้อสองเดือนเนาะ
สามครับ
โอ้สามเดือนเด้อน่ะเด้อ
บามันครับ
ว่ามันแดง แต่ลูกเพิ่นเนี่ยเพิ่งเป็นลูกเสือจิงเล่เบิ่งแหละหัวโล้นๆสีแดงๆไอ้ท้องแล้วสามเดือนในท้องเพิ่นเป็นวีโก้ พันล้านเนาะ
สองล้านครับ
วีโก้สองล้านเออในท้องมันเด้อ
ครับ
ผสมแล้วครับนั่น มีคนมาให้แล้วแสนสองเนาะ
ครับ
แต่ว่ายังยัง
ออกไปแล้ว
แต่ว่ายังบ่ปล่อย
บอกกันปล่อย
กันมีผู้ให้ได้ราคาดีก็ปล่อยคือกัน
ครับ
โอ้โห เอาเอาเด้อครับเด้อเอาสวยๆเลย
พอดีขายบักอื่นนี่ก็หนึ่งเลยบ่ปล่อยบอลแล้ว
งัว เอองัวคอกบ้านๆนะครับเด้อนี่นี่นะโอ้ยถือว่างามเลยนี่เนาะ เบิ่งยังบ่ได้จบอยู่แม่ได้ก็หรอ นี่แม่ท้องนี่เนาะโอ้ยังบ่ได้จบนี่หัวโล้นโล้นนี่ สวยเลยนี่เอา
เจ้าผมจะเบิ่งลูกมัน
งัวอยู่หน้าอยู่บ้านนี่บ่มีปัญหาเด้อครับแข้งขาเพิ่นบ่มีถกบ่มีถอนน่ะ เชื่องกับเชื่องได้หมู่นี่ไหม เนาะแม่นบ่นี่หู้ขนาดว่างัวไหม
นั่นแม่ลูกวันครับลูกตัวผู้ครับ
บ่
ครับ นี่ลูกมันเนี่ย
นี่นี่นี่ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วก็ตัวนี้
ตัวที่เพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสม
ครับ
แม่สาวท้องแรกได้ครับเด้อนี่
ครับ นี่ลูกตัวผู้
โอ้นะครับ
นั่นแมว
แต่ว่าตัวนี้ปล่อยบ่ตัวนี้เปิดตีเปิดไว้บ่ตัว
ตัวนี้ครับ
เออ เปิดไว้อยู่บ่ตัวนี้
ตัวนี้ว่าจะเอาแทนแม่เตี้ยครับ
โอ้เอาแท่นแม่เตี้ยเนาะ
เอาปล่อยแม่เตี้ยตัวนี้บ่ปล่อย
โอ้ อืม อันนี้ก็ แม่สาวน้อยเด้เนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยเนาะแม่นี่ก็ได้โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆ
มันอยากปล่อยปล่อยบ่ได้เพราะผมอยากพิสูจน์ตัวผม
โอ้เนื้อหนัง
เพื่อว่าการพัฒนาสายพันธุ์ของงัวเนี่ย
เออเออ
มันเทียบได้บ่
เออ
คนจากคนจบป หก นี่เทียบได้บ่
เออเออ
เพราะนี่แม่ผมซื้อมาแม่แรกแม่แรกของผม
เออ เออ
นี่ลูกลูกและหลานมัน
เออเอออันนี้
ครับ
ตัวเดียวนี่สามารถขยายออกก็ได้
ครับ
แม่แรกเลยเนาะ
ขายไปแล้วสามตัว
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องอยู่ว่าแม่เตี้ยนี่
ท้องครับ
โอ้จักเดือนละท้องใหญ่นี่
ท้องไล่ๆกันครับตัวนี้ครับ
โอ้เป็นแม่กกแม่เข้าเด้อครับที่ให้ลูกอยู่นี่เด้อ เป็นไทยกลางนี่เนาะแม่นบ่
บอกให้ ให้หน่อยครับให้เตี้ย
ไทยเตี้ย
เตี้ยน้อง
เพิ่นคือให้ลูกงามแต่สันนะ โอ้นี่ก็แม่กกแม่เข้าเด้อนี่เด้อ เอามื้อนี้ไทยพี่น้องเบิ่งเด้อง่วงงามๆนะครับเด้อไทยเบิ่ง <laughs> นี่นี่นี่ครับนี่ท้องแล้วนี่เป็นแม่ให้ลูกทั้งหมดนะครับอยู่นี่ นะครับ เพิ่นให้ลูกมาหลายตัวแล้วเด้อนี่ เพิ่นชื่อว่าเตี้ยครับ เอา ชื่อว่าเตี้ย ให้ลูก นี่ครับลูกหลานเพิ่นนี่ นี่ละลูกหลานเพิ่นอยู่คอกนี่ละเด้อ นี่นี่นี่ ลูกหลานเพิ่นอยู่คอกนี่ครับ แม่นหมด มีแต่ตัวสวยๆ เอาสวยๆนี่แหละเด้อ อางามดีครับแต่ว่าพอเพิ่นบ่ค่อยปล่อยนะครับ
ปีใหม่ครับ ตอนปีใหม่ผมจะปล่อยไว้สองตัว
โอ้
ครับ คือว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่คนเลี้ยงต่อไปเลย
โอ้
ครับไปโชคดีได้
ปลายปียังปล่อยเนาะเออเอา
ครับ ไปเป็นของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ปีหกหกเด้อพี่น้อยได้งัวจังว่าเอา <laughs>
เดือนธันวามาเลย
เออเดี๋ยว
คอนเฟิร์มแล้วก็มาตีครับ
อ่าอ่า
ก่อนได้ก่อนบ่มีการ
เอาเพิ่นสิปล่อยเดือนท่านว่าหกห้าเป็นของขวัญปีใหม่มกราหกหก ง่วงงามๆนี่แหละเอา เอาพี่น้องอยาก สนใจอยากนั่นก็มาเด้อครับท่านกับท่านบ่ท่านกับบ่ได้ <laughs> แม่นนะครับเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ปล่อยครับเดี๋ยวนี้ เอาผมมาเห็นผมไทยพี่น้องเบิ่งซื่อ นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ปล่อยเพิ่นจากเบิ่งพัฒนาสายพันธุ์ของเพิ่นเอง นะครับพูนแหละครับปลายปีเด้อ <laughs> ปลายปีกะทิใหญ่บ่แห้ง ปลายปีก็สิใหญ่ดอกนี่ <laughs> เชื่องเชื่องเนี่ยเอา สวยๆ อันนี้เป็นตัวผู้ครับนี่ อันนี้เป็นตัวเมียได้อนี่เด้อเอา เที่ยวฮอด ปลายปีนี่ก็สิใหญ่ ละนี่แม่สาวน้อยเนาะ
ปลายปีหน้าจะผสมพันธุ์แล้วครับ
เออผสมได้เนาะ
ครับ
เอาเอาเอา เดี๋ยวนี้บ่ปล่อยเนาะ
บ่ปล่อยครับ
มกราหกหกคนละเนาะเออเอา
ครับ
<laughs> พี่น้อง ผมก็ลาหกจังมาได้ครับเด้อผมถ่ายเบิ่งเสียงงามนี่เนาะ
มาท่านบ้าครับ มามกรามาขายแล้ว
โอ้ท่านว่าท่านว่า
เจ้าของว่าเปลี่ยน ให้โอกาสแค่เดือนเดียว
โอ้ เอาพี่น้องท่านว่าเด้อ
เดือนหน้าที่ช่อง
<laughs>
เดือนช่อง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวา
โอ้งามอีหลีครับงามอีหลีเอา เป็นงัวเลี้ยงนะครับเด้ออยู่หน้าอยู่ให้เนี่ยพี่น้องเอาไปเลี้ยงนี่กัน ถือว่าเป็นสมบูรณ์ปลอดจากโรค จากขาทกขาถอนบ่มีแล้วนี่ นะครับเด้อ นี่บ้านถ่ายป้านม่นหนึ่งครึ่ง เอา ผมมาถ่ายสวนเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงครับเห็นงัวกับถ่ายแถมพี่น้องให้เบิ้ง นะครับ ถ่ายให้ชมครับถ่ายให้ชม นะครับว่าในสวนเกษตรเพิ่นมีอย่างแน่ นี่แหละครับ นี่แหละครับเอา แม่สาวน้อย จุ๊บ เอาถ่ายเบิ้ง สติงเลเด้อครับสองศูนย์หนึ่งเด้อ ท้องแล้วเด้อสามเดือนเนาะ
ครับ
นี่ครับท้องแล้วเด้อเป็นแม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อนี่เด้อ สูงร้อยห้าสิบบวกคนละ มีผู้ให้มีผู้ให้น้องเพิ่นแล้วแสนสองครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ปล่อย นี่นี่โอ้หน้าตาสวยด้วยนี่เนาะ หัวหล่นนะครับหัวหล่นด้วยนี่ อ้ายหัวหล่นหล่น เอา นี่แต่ตัวงามครับอยู่นี่ เดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยครับเด้อ เอาพี่น้องมาจังมาจอบเบิง แม่กกแม่เข้าเนี่ยครับ โอ้เชียงเนาะหลาเนาะโอ้ยล่ะ สวยสวยสวย สวยสวยเลยครับสวยสวยเลย ทายพี่น้องเบิ่งซื้อนะครับเด้อเพิ่นบ่ปล่อยครับ เพิ่นสิปล่อยเดือนธันวาหกหาครับเป็นของขวัญปีใหม่ เอาพี่น้องมา ถามเบิ่งนะครับหานังเทียเพิ่นใจอ่อน เพิ่นอาจสิปล่อยก่อนปีใหม่ก็ได้ <laughs> แม่แสนสองครับ ลูกสติงเล่สวยๆเลยครับหัวโล้นๆอย่างดีเลยสีแดง นวลบักขามสุกครับ